พบกับการเดินทางครั้งใหม่ สำรวจ ค้นคว้า ตามหา และค้นพบไปกับผม Anukoon Sorn-ek ใน
อยากจะไป ให้ไกล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยธรรมชาตินะครับ ผม Anukoon Sorn-ek ครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ผมได้รับอีเมลจากเพื่อนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานมากจากประเทศอังกฤษและอเมริกานะครับ ก็คือ Martin และเทอร์รี่ พวกเขาแจ้งมาว่ามีแผนเข้ามาสำรวจถ้ำในเมืองไทยในช่วงนี้ครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยพวกเราเคยสำรวจถ้ำด้วยกันเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่ยังทำงานสำรวจถ้ำในเมืองไทยกับดีนสมาร์ทและจอห์นสปีการสำรวจครั้งนี้นะครับเป็นการสำรวจทำแผนที่ต่อจากเดิมที่เคยสำรวจทิ้งไว้เมื่อหลายปีมาแล้ว จากการค้นพบเส้นทางที่ถ้ำน้ำมุดภายในถ้ำน้ำหนาวเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยการสำรวจเราพบจุดที่น้ำผุดออกบริเวณปากถ้ำเชิงเขานะครับ แต่ว่าพวกเรายังไม่แน่ใจว่าลำห้วยที่ผุดออกมาจากเชิงเขาเนี่ยเป็นลำห้วยเส้นเดียวกับลำห้วยภายในถ้ำน้ำหนาวหรือเปล่า และวันนี้ครับพวกเราจะตามไปสมทบกับทีมของ Martin และเทอร์รี่ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ ทางตอนเหนือสุดของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวที่เห็นเทือกเขาด้านหลังนะครับ จะเป็น ภูเขาหินปูนที่ก่อให้เกิดถ้ำใหญ่น้ำหนาวนะครับ สวยไหม
สวยมากเลยค่ะพี่ เขานี้นี่จุดเด่นของมันคืออะไรอะคะทำไมแบบ การซับซ้อนของภูเขามันถึงได้แบบดูมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
เอ่อลักษณะภูมิประเทศอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าที่ราบลูกฟูกก็คือจะเป็นเนินเขาที่เตี้ยซ้อนสลับซับซ้อน นะครับแต่ว่าในพื้นที่นี้บางโซนอย่างที่เราเห็นภูเขาด้านหลัง นี่คือเป็นแหล่งต้นกำเนิดของถ้ำใหญ่น้ำหนาว ที่เราเห็นนะครับเป็นหินปูนเราจะเห็นหน้าผานะครับหน้าผาทางด้านซ้ายตรงด้านนู้นแล้วก็ไกลๆออกไปด้านนู้นเห็นไหมฮะที่เป็นขาวๆนั่นคือหน้าผาเหมือนกันด้านล่างของหน้าผา จะเป็นถ้ำใหญ่น้ำหนาว ใต้ภูเขานี้จะมีจะเป็นเส้นทางโครงข่ายทางน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ซึ่งค่อนข้างซับซ้อน นะแล้วบนเขาเนี่ยก็จะมีหลุมยุบเหมือนกับเป็นหลุมยุบก็คือเป็นเหมือนกับต้นน้ำของ น้ำในถ้ำ พอฝนตกลงมามันจะไหลมารวมกันบริเวณก้นหลุมยุบเหมือนรูปชามครับ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะซึมตามรอยแตกลงไปที่ลำธารใต้ดินด้านล่าง การเตรียมของเราต้องเช็ค อุปกรณ์ คืออุปกรณ์มาตรฐานของการสำรวจถ้ำเนี่ยก็จะมีหมวกนะครับ มีไฟฉายนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราคงจะใช้คาร์บายก็คือ เป็นแท้ง นะฮะเป็นแท้งผลิตก๊าซอะเซทิลีน จากจุดจอดรถนะครับเราเดินลงมาได้สักหน่อยประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยคือตอนนี้ทีม เชอรี่กับ Martin แล้วก็อเล็กซ์เนี่ย เขาจะมาสำรวจถ้ำ ใต้น้ำนะครับก็คือด้านล่างของถ้ำใหญ่น้ำหนาวนะครับจะเป็นจุดที่น้ำจากข้างในถ้ำไหลออกมาครั้งก่อนที่เราสำรวจเนี่ยเขาไปสุดที่ที่จุดน้ำมุดข้างในถ้ำห่างจากนี้ประมาณหนึ่งกิโล แต่ว่าตอนนี้ เราจะสวนน้ำเข้าไปนะฮะ เพื่อดูว่าเส้นทางที่น้ำมุดข้างในกับน้ำผุดออกมาข้างนอกเนี่ยมันเชื่อมกันหรือเปล่าระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ ที่เห็น ปากถ้ำด้านหน้านะครับ ออตอนนี้ รู้สึกว่า Martin กับอเล็กซ์จะนำไปแล้วนะครับก็คือตอนนี้เราแผนว่าเราใช้ใช้แท้งดำน้ำอ่ะประมาณ สองแท้งที่เป็นแท้งใหญ่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราสวนน้ำเข้าไปเห็นว่าดำน้ำช่วงแรกจะลึกประมาณเอว นะหลังจากนั้นไปก็จะ จะจะมืดและน้ำก็จะลึกขึ้นเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งสุดที่น้ำมุด ตอนนี้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า องศานะครับ จัดว่าเย็นมากแล้ว What we do?
We're gonna go out to the entrance uh, and then start survey back to the sump.
อ่าฮะ
And by the time we do that, then come back out of the cave and dry out.
อ่าฮะ
Hopefully about then, Alex will be finished with his dive.
อ่าฮะ ตอนนี้เราเข้ามาจากปากถ้ำน่าจะประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็คือตามน้ำมา เอ่อ เส้นทางเข้ามาข้างในเนี่ย มันจะเดินเลาะทางซ้ายของผมนะครับ ทางขวาเนี่ย มันจะเป็น undercut ลงไปแล้วน้ำจะลึกมาก ซึ่งเราไม่แน่ใจว่า ข้างล่างอ่ะ มันจะมีจุดที่เป็นไซฟอนที่น้ำมุดลงไปหรือเปล่านะครับ อุณหภูมิน้ำตอนนี้เย็นมากนะครับ อุณหภูมิตอนนี้เย็นจัดมาก จะเป็นช่องที่ที่ผมบอกคือมันจะเป็นรอยแตก ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเวลาเดินอยู่เนี่ย มันอาจจะลุกแล้วก็หายลงมาข้างล่าง แล้วข้างล่างอาจจะเป็นโถงลักษณะอย่างนี้ ซึ่ง ถ้าหลุดเข้ามาแล้วเนี่ยมันออกยากมาก อันตรายมากนะครับ ตอนนี้ในถ้ำอากาศเย็นมาก วิธีการง่ายที่สุด ของการสำรวจถ้ำแบบนี้ถ้าน้ำเย็นจัดนะฮะพยายาม รักษาความอุ่นของร่างกายตลอด นะฮะ เพื่อให้ร่างกายสร้างความร้อน อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างในครับ ว่ายตามมาเลยครับ นี่เป็นเห็นเส้นใยไหมฮะ อันนี้เราเรียกว่า glowworm จะเป็นหนอน ที่เข้ามาใส่แล้วก็พอมันโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะกลายเป็นแมลง เรียกหิ่งห้อย อ่า เราจะสร้างใยแล้วจับแมลงพอแมลงบินมาติด มันก็จะค่อยๆกระดึบมา แล้วก็ค่อยๆกิน
Ah, he says, hopefully.
I can try it นะ Alex.
Yeah, okay.
Yeah.
Those do be, I just like to do my own knots.
ทำไมบริเวณแถวๆเนี้ยค่ะถึงได้มีถ้ำที่มีน้ำผุดอยู่ข้างในนะคะ
ในบริเวณนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดถ้ำก็คือปกติเนี่ย หินปูนเนี่ยเป็นหินอยู่ในกลุ่มของแคลคาเรียสก็คือจะมีแคลเซียมผสมเวลาน้ำฝนตกลงมารวมกับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศจะกลายเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งคุณสมบัติของมันจะเป็นกรดอ่อนๆซึ่งมันสามารถละลายหินปูนได้ดีด้วยตัวของหินปูนเนี่ยมันจะมีรอยแตกเยอะนะพอมันซึมตามรอยแตกมันก็จะค่อยๆขยายนะจากรอยแตกเล็กๆแคบๆอย่างเงี้ยฮะจะขยายออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นโพรง อ่าก็เกิดการพัฒนาของโถงถ้ำใต้ระดับน้ำใต้ดินขึ้นมา
อืมค่ะ เดี๋ยวสงสัยนิดนึงพี่การสำรวจถ้ำน้ำกับถ้ำธรรมดาเวลาที่เราเข้าไปปกติเนี่ยความแตกต่างของมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
ถ้ำส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสองประเภทเป็นถ้ำที่ไม่มีน้ำบางทีเราเรียกว่าถ้ำแห้งส่วนใหญ่จะอยู่บนที่สูงบนหน้าผาสูงๆส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือถ้ำที่กำลังพัฒนาอยู่ กำลังพัฒนาหมายความว่ามันจะมีการกัดเซาะ บางทีภาษาไทยเขาเรียกกระสายการ หรือ erosion ก็คือมันมีการกัดเซาะของพื้นถ้ำซึ่งการกัดเซาะเนี่ยมันจะเกิดจากทางน้ำเป็นหลักซึ่งหมายความว่าถ้ำในกลุ่มประเภทนี้จะมีลำห้วยอยู่ข้างในซึ่งมันจะแบ่งเป็นสอง
ค่ะ
section สองส่วนส่วนแรกก็จะเป็นถ้ำที่อยู่บนที่สูงนะเราต้องเดินขึ้นเขาไปนิดนึงแล้วก็จะอยู่บน section ด้านบนแต่วันนี้ที่เราเข้าไปสำรวจก็คือเป็นถ้ำที่อยู่ชั้นล่างซึ่งอยู่ที่ระดับน้ำใต้ดินส่วนใหญ่ถ้ำที่มีลำห้วยอยู่ข้างใน
ค่ะ
ถ้าถ้ำที่ยาวมากๆอุณหภูมิน้ำจะเย็นเย็นจัดน่าจะประมาณยี่สิบองศาบางทีเคยไปสำรวจในทุ่งใหญ่นเรศวรนะอุณหภูมิน้ำที่เราวัดได้ประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียสซึ่งหนาวมาก การเตรียมตัวไปก็ต้องเรื่องใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างรัดรูปก็คือมันจะช่วยรักษาความร้อนของร่างกายแล้วมันจะทำให้น้ำไหลผ่านผิวหนังช้าลงซึ่งทำให้การสูญเสียความร้อนของร่างกายเนี่ยลดลงเยอะมากส่วนใหญ่เราจะใส่สองชั้นนะครับเป็นเสื้อรัดรูปเป็นเสื้อแขนยาวที่รัดเข้ากับตัวกางเกงขายาวที่เป็นผ้ายืดนะรัดเข้ากับตัวแล้วก็ใส่กางเกงข้างนอกชั้นหนึ่ง แต่ก่อนเนี่ยเทอร์รี่กับ Martin เนี่ยเขาเขาเคยมาสำรวจถ้ำนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่สำรวจครั้งแรกเกือบ ยี่สิบ ปี
เกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็เขามาสำรวจหลายครั้งฮะประมาณ หกเจ็ด ครั้ง แล้วก็จนกระทั่งมาเจอจุดที่น้ำไหลออกจากถ้ำที่เป็นเขาเรียกน้ำผุด
ค่ะ
เขาเลยสวนเข้าไปได้ประมาณสักร้อยเมตร แล้วไปเจอแอ่งน้ำข้างใน ซึ่งมันมีกระแสน้ำไหลออกมา
ค่ะ
ซึ่งเขาคิดว่าเออมันน่าจะมีส่วนของถ้ำอ่ะที่อยู่ใต้น้ำซึ่งจะต้องใช้เทคนิคของการดำน้ำสำรวจถ้ำ
อื
ในการสำรวจ
มค่ะ
ก็เลยชวนอเล็กซ์มา
ก็เลยเตรียมอุปกรณ์กันมาอย่างนี้อย่างที่เห็น
อ่า ใช่ฮะก็เตรียมแท้งเตรียม บี ซี เตรียมอะไรมา การนำทางในถ้ำเวลาดำน้ำเนี่ยเราจะใช้เขาเรียกเป็นเคเบิลสำหรับ mark เส้นทางเห็นไหมฮะที่ที่ที่เป็นม้วนขาวๆปกติคนดำน้ำสำรวจถ้ำในเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะหลงทิศมันมันจะไม่รู้หรอกว่าตอนนี้
อ่าฮะ นี่ก็เป็น นะ ไปทางไหน
อยู่ทางเหนือหันหน้าไปทางใต้ทางทิศตะวันออกมันจะไม่รู้คือทุกอย่างรอบตัวมันจะเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นจะต้องมีเชือก guideline สำหรับ mark เส้นทางคือตั้งแต่เข้าไปเนี่ยก็จะลากเชือกไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุด ที่เขาสำรวจครับประมาณนั้น
อย่างอุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาในวันนี้นะพี่เขาแบบทุลักทุเลกันมาก
ครับ โอ้โหแบกเข้าไปเห็นไหมแบกแทงเข้าไป
โอ้โห มันไม่ใช่การง่ายที่จะเอาแท้งสองแท้งหนักไปละยี่สิบกว่าโลนะครับสองใบสี่สิบกว่าโลแล้วอุปกรณ์ดำน้ำทั้งหมดเข้าไปก็คือการเตรียมการของพวกเนี้ย
ใช่ ใช่ฮะใช่ใช่ ใช่ จะต้องวางแผนอย่างดีครับ
เขาวางแผนมาอย่างดีแล้ว
ต้องวางแผนอย่างดี เมืองไทยมีคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำสำรวจถ้ำเนี่ยพูดได้ว่าน้อยมากนับคนได้หรืออาจจะไม่มีเลยเพราะว่าศาสตร์ของ cave diving เนี่ยเป็นศาสตร์ที่อันตรายที่สุดเป็น adventure ที่อันตรายที่สุดกว่ากิจกรรมทุกอย่างด้วยข้อจำกัดที่ค่อนข้างอันตรายครับเพราะว่าการดำน้ำสำรวจถ้ำในทะเลเนี่ยมันจะไม่มีกระแสน้ำมีกระแสน้ำบ้างแต่ไม่รุนแรงแต่ว่าดำน้ำสำรวจถ้ำน้ำจืดเนี่ยเนื่องจากว่ารอยแตกชั้นหินมันจะแคบบางที
โอ้โห
volume น้ำมันอัดผ่านช่องหินมาเนี่ยมันจะทำให้กระแสน้ำแรงมากซึ่งการสำรวจเนี่ยเราจะส่วนใหญ่เราจะสำรวจคือสวนน้ำเข้าไปมากกว่าถ้ามีปัญหาคือเราสามารถให้น้ำผลักกลับออกมาแต่ถ้าบางคนไม่รู้คนที่เป็น อาจจะเป็นนักสำรวจถ้ำที่ดำน้ำในทะเลมาหรืออาจจะเป็นนักดำน้ำมาคิดว่าเออมันง่ายนะ
มันง่าย
แต่จริงๆแล้วอันตรายมากถ้าเราตามน้ำเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยแล้วน้ำกระแสน้ำ volume น้ำเยอะมากเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกลับ
อ๋อคือไหลไปตามเรื่อย
ย้อนกลับมาได้ ใช่น้ำจะดันเข้าไปลึกเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายก็จะเสียชีวิต
ๆไม่ไม่สามารถ
การทำความเข้าใจกับเรื่องระบบน้ำใต้ดินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีศึกษาหลายวิธีนะฮะแต่ว่าการเข้าไปดูในถ้ำเนี่ยมันเป็นเขาเรียกการศึกษาเชิงประจักษ์ไปเพื่อเห็นเพื่อรู้ว่าเออมันเป็นยังไงสมมุติว่าลำห้วยเนี่ยออกมาจากถ้ำแล้วก็ชาวบ้านหมู่บ้านละแวกเนี่ยที่อยู่ใต้น้ำมีการใช้ถ้ำอย่างนี้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าแหล่งน้ำอยู่ไหนนี่คนก็เข้าไปใช้ประโยชน์มีการเพาะปลูกใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงซึ่งบางทีก็ทำลายพื้นที่ป่าทำให้ระดับน้ำในถ้ำอ่ะที่ไหลออกมาเนี่ยน้ำในถ้ำเนี่ยมันลดลงซึ่งสุดท้ายอยู่ในภาวะขาดแคลนน้ำ
เวลาที่ชาวบ้านไม่รู้ว่าข้างล่างมีถ้ำอะนะคะเขาใช้สารเคมีโดยที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ ใช่ใช่
พอมันลงไปอย่างนี้แล้วข้างล่างมันเป็นถ้ำ
ใช่เป็นถ้ำแล้วมันเป็นแหล่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่อย่างนี้พอนึกภาพออกไหมฮะซึ่งเวลาพวกสารเคมีพวกนี้มันเข้าไปอยู่ในน้ำเป็นยาฆ่าแมลงเนี่ยแล้วมันผสมแล้วไหลออกมานอกถ้ำแล้วคนเอาไปใช้ประโยชน์ถามว่าแล้วยาฆ่าแมลง
แล้วน้ำที่ อ๋อ โอเค เอออันนั้นน่ะประเด็นนะคะพี่
นั่นแหละยาฆ่าแมลงมันอันตรายขนาดไหนแล้วเราไม่รู้ว่าปริมาณที่มันสะสมเท่าไหร่ซึ่งในการสำรวจถ้ำเนี่ยมันจะช่วยในการจัดการพื้นที่อย่างเช่นน้ำลำห้วยเนี้ยต้นน้ำอาณาเขตของต้นน้ำมันขนาดไหน
ค่ะ
มันไหลเข้าที่ไหนน้ำมันเริ่มต้นจากไหนเสร็จเราจะได้วางมาตรการในการดูแลเป็นผลพลอยได้ทางอ้อมของการสำรวจถ้ำ
ค่ะ อืม
เดี๋ยววันนี้โปรแกรมการสำรวจเนี่ยจะ เน้นหนักไปที่ถ้ำน้ำที่เราสำรวจเมื่อวานนี้เราอาจจะมีการขึ้นไปดูโถงย่อยด้านบนซึ่งจะต้องลงน้ำอีกรอบนะวันนี้ น้ำน่าจะเย็นน่าดูเหมือนกันจริงๆแล้วอากาศเมื่อคืนนี้ก็ไม่จัดว่าหนาวมากเท่าไหร่นะครับแสดงว่าช่วงนี้อากาศความกดอากาศสูงจากจีนยังยังไม่ค่อยลงมาแต่เมื่อคืนนอนสบายมากนะเมื่อวานเข้าไปลุยน้ำ แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูแผนที่ก่อนนะว่าวันนี้เราแผนการสำรวจจะเป็นยังไงบ้าง That you mean is uh, in the ถ้ำใหญ่น้ำหนาว
It's in
cave system is uh, is only in this area.
Oh yeah, it, it comes from
Yeah.
the high. The furthest we've managed to walk in one day is to come to about here
Mm-hmm. Yeah.
and walk back.
Mm-hmm.
And there's a long walk.
Mm-hmm.
And and everything that's on this map here fits in about that,
It fit, oh, it fits in there.
Yeah.
It
fits in there.
fits in there.
Mm-hmm.
That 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 space.
Okay, shall we go?
You ready to go?
Okay.
You've been ready for ages. Come on.
เขาเป็นคนที่สนุกนะ คุยแล้วบางทีขำมากจะมีมุกมาตลอดนะครับ ก็คือแผนวันนี้นะครับ เดี๋ยวทางทีมของเทอร์รี่อเล็กซ์มาตินเนี่ยเขาจะ <coughs> เข้าไปทำแผนที่ถ้ำนะฮะเพราะว่าครั้งก่อนที่เขาเข้าไปเนี่ยน้ำมันเย็นจัดเขาใช้เวลาไม่นานคือสำรวจแบบเร็วเนี่ยแล้วก็เมื่อคืนเขาลองเอาแผนที่ที่สำรวจที่มาตินที่อเล็กซ์เนี่ยดำเมื่อวานเนี่ยเข้าคอมพิวเตอร์และ generate ปรากฏว่ามันมีความผิดพลาดเรื่องของความสูงประมาณสักสี่เมตรนะฮะแล้วเขาเลยคิดว่าโอเคเดี๋ยววันนี้เขาจะ resurvey ของถ้ำน้ำที่อยู่ section ด้านล่างของถ้ำใหญ่น้ำหนาวนะเพื่อทำแผนที่ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราคงร่วมทีมไปกับเขาฮะไปทำแผนที่ถ้ำแล้วก็ทำงานสำรวจนะครับ เดี๋ยวลองตามไปดูครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำแผนที่จากปากถ้ำเข้าไปข้างใน เพราะว่าอเล็กเขาเข้าไปถ่ายรูปข้างในเขาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง เพื่อกันไม่ให้แสงไฟไปรบกวนการถ่ายภาพเเราก็เลยจะต้องสำรวจจากด้านนอกเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆสำรวจนะฮะทีมส่วนใหญ่พร้อมแล้ว โอเคครับ
Plus seventeen.
Plus seventeen. Plus seventeen.
Ten twenty-five.
One one two five.
Right? One one two five.
One one two five.
พี่ขื่อคะสำรวจถ้ำได้อะไร
ในถ้ำเนี่ยมันเหมือนกับเป็นลิ้นชักครับซึ่งเวลาเราเปิดลิ้นชักมาเอาของไปวางไว้พอเราปิดลิ้นชักจะไม่มีอะไรไปรบกวนแล้วอีกสักหนึ่งปีข้างหน้าเรามาเปิดลิ้นชักทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนั่นหมายความว่าสภาพต่างๆในถ้ำเนี่ยมันถูกเก็บประวัติความเป็นมาของทั้งเรื่องของภูมิอากาศของโลกนะอุณหภูมิของโลกเมื่อสมัยย้อนหลังไปเป็นแสนเป็นล้านปีซึ่งบางทีเนี่ยเขาจะเอาพวกหินงอกหินย้อยเนี่ยตัดออกไปฮะแล้วก็ไปเทสคาร์บอนสิบสี่ดูว่าไอ้วงปีของหินงอกหินย้อยเนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นยังไงบ้างซึ่งแต่ละช่วงมีความสัมพันธ์กับภูมิอากาศหรืออุณหภูมิของโลกขนาดไหน สำรวจถ้ำมาบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ
เคยเจอถ้ำแบบนี้ไหม
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มากับ cave diving ครับ คือมากับอเล็กอเล็กดำเข้าไป
อ่าอ่า ครับ
ตื่นเต้นพอสมควร เอ้ย มากเลยพี่ หายไปนานมาก
แค่เดิน เดินลุยน้ำเข้าไปก็สนุกแล้ว
ถ้ำน้ำหนาวอะครับ หนาวจับใจ
ใช่ฮะใช่ใช่หนาวมาก <laughs> หนาวมาก
<laughs> เที่ยวเมืองไทยครับ
ปกติเดี๋ยวต้องเชิญมาบ่อยๆ
อืม
ต้องเชิญมาบ่อยเพราะว่าจริงๆเรามีแผนสำรวจหลายที่ฮะ แล้วจริงๆแล้วเราอยากอธิบายให้คนทั่วไปรู้ว่าทรัพยากรธรรมชาติบางอย่างเนี่ยมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนอย่างแยกไม่ออกในการดูแลจัดการหรือใช้ประโยชน์เนี่ยทุกอย่างที่เรากระทำในพื้นที่มันส่งผลกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยซึ่งบางทีบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมากอาจจะไม่ให้ความสนใจเท่าที่ควรแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆคือมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ นับว่าพวกเราโชคดีมากนะครับที่ได้สำรวจร่วมกับทีมของ Martin และเทอร์รี่ ซึ่งเราหวังว่าในครั้งหน้าที่เขามาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้มีโอกาส เข้าไปสำรวจร่วมกับเขาแล้วก็ไปค้นหา ธรรมชาติใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอย่าลืมนะครับติดตามชมการสำรวจดีๆสาระความรู้ทางธรรมชาติวิทยาได้ใหม่ในรายการตะลุยธรรมชาติสำหรับวันนี้ผม Anukoon Sorn-ek คงต้องขอตัวไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
อยากจะไป ห
ให้ไกลไปอย่างที่ฝัน ไว้ในใจ สุดแดนไกล ที่เธอเคยบอกเอาไว้ ฉันจะหาทางไปอยู่แห่งไหน จะไกลสุดฟ้าหรือไกลเพียงไหน ต่อให้แข้งขาฉันเดินไม่ไหว อาจจะหกล้มคลุกคลานเพียงใด แต่ก็จะไปให้ถึงปลายทาง จะอีกนานเท่าไร ที่ตัวฉันนั้นยังมองไป สุดขอบฟ้าและน้ำกว้างใหญ่ โลกใบนี้สวยงามเพียงใด ที่ที่ฉันนั้นไม่เคยไป จะไปถึง